สำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี ส่งเสริมการปลูกมะระขี้นกอินทรีย์
การปลูกมะระนะครับ ก็มีขั้นตอนการปลูกเนี่ย มันก็จะมีการเพาะเมล็ดเพาะเมล็ดก็จะมีอยู่สองแบบก็คือเพาะลงหลุมเลยแบบนี้ฮะก็ก็เอาเม็ดหยอดหลุมเลย แล้วก็อีกอย่างก็คือ เพาะใส่ถุงถุงเพาะ แล้วก็เวลา เพาะใส่ถุงเพาะเนี่ยสักประมาณสิบห้าวันเราเอามาลงหลุมที่เราเตรียมไว้ก็หลังจากนั้นก็ไอ้ตัวตะข่ายที่เราทำไว้เนี่ยเขาก็จะเกาะก็จะเริ่มขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการบำรุงบำรุงต้นโดยการฉีดพวกไอ้ตัวน้ำหมักนะครับ แล้วก็พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อเร่งตาดอกในฤดูฝนเนี่ยมันจะมีตัวดอกตัวผู้นี่เยอะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งให้ ดอกตัวเมียมันเยอะขึ้นครับอันนี้เป็นเทคนิคในเรื่องของ การปลูกในหน้าฝนนะครับ ก็หลังจากนั้นพอ สี่สิบห้า วันเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกออกดอกออกลูกแบบนี้ครับก็จะจะเริ่ม อันนี้ก็จะเริ่มติดลูกแล้วรุ่นนี้นะครับก็ได้ อันนี้เพิ่งจะประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็จะ เริ่มออกดอกแล้วก็เริ่มมีลูกเล็กๆแล้ว สี่สิบห้า วันเนี่ยเก็บเก็บได้ครับ ก็สามารถเก็บ ล็อตแรกประมาณเนี้ยสี่สิบห้าวัน ได้ประมาณอายุของมะระเนี่ยขอบหนึ่งก็ประมาณร้อยร้อยวันหรือร้อยสิบวันประมาณนั้น พอสี่สิบห้าวันหลังจากนั้นก็ สามถึงสองถึงสามวันเนี่ยเราก็จะเก็บ เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ ในระหว่างที่เราเก็บเนี่ยเราก็จะบำรุงต้นบำรุงดอกไปเรื่อยๆโดยการใช้พวก ฮอร์โมนใช้ น้ำหมัก ใช้ปุ๋ยหมักที่เราทำไว้ก็บำรุงต้นไปเรื่อยๆ ก็จนอายุเขา ได้สักเก้าสิบวันเนี่ยเขาก็จะเริ่มแผ่วลงแล้ว ลูกก็จะน้อยลง แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นนะครับถ้าเกิดต้นมันสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะไปได้ประมาณสัก เอ่ออีกเดือนหนึ่งก็น่าจะได้ครับผลผลิตต่อไร่ก็ เอ่อโดยประมาณจะอยู่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลต่อไร่ เราทำส่งให้กับมูลที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรแล้วก็ เราจะเอาเอาลูกมันเนี่ยไป ไปผ่าแล้วก็เอาเม็ดออก แล้วก็เอาไปไปตากแห้ง ครับหลังจากนั้นเราก็จะส่งไปให้มูลนิธิเจ้าพระยาอภัยภูเบศร